จ้ะพี่น้องมื้อนี้เขาสิมายำปูม้าเนาะค่ะ พอดีปูม้ามีมาขายแล้วเด้อค่ะนี่พี่น้องเริ่มเห็นแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆมาขายค่ะ แต่ว่าเขาอันเลือกเอาไซส์น้อยเนาะค่ะ เอาไซส์น้อยแต่ว่าบางตัวตัวแม่ก็มีไข่เนาะค่ะคันเลือกเป็นตัวแม่ก็มีไข่ คันตัวผู้ก็สิบ่มีไข่เนาะค่ะ นี่ ปูม้าอัดแข็งมาขายนะคะได้มาจากร้านอินเดียค่ะ เริ่มมาขายแล้วนะคะ นี่น้ำยำของผู้น่ะอุ้ยน้ำยำแบบใส่ปลาร้าด้วยนะจ๊ะ น้ำยำแบบใส่ปลาร้าน้ำจ้า นี่ ราดลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลก็บ่ทันได้ไหล ฟ้าวหลายหิวหลายอยากหลาย จ้ะ ยำปูม้าน้ำปลาร้า เว้ยน้ำลายแตก มะม่วงเปรี้ยวลงไปจ้า เดี๋ยวคนก่อนจ้ะ คนจากคนป้าด ถูกใจไผละมะนะจากปูม้า บ่ค่อยเห็น มีมาขายเห็นโดนๆเถื่อเนาะค่ะจะเป็นคันสิมีมาขายก็สิเป็นช่วงหน้าหนาวนี่แหละจ้ะ ช่วงหน้าหนาวช่วง เขาช่วงกัน อากาศหนาวนี่เขาสิเอามาขาย ก็เป็นช่วงๆค่ะพอดีไปสุดจังหวะพอดีเนาะจ้ะ อู้จะแซ่บค่ะ กิโลหนึ่งกับประมาณ13 ยูโรนะจ๊ะพี่น้อง นี่ ใส่ขึ้นช่ายลงไปหอมขาวลงไปจ้า ผักเต็มซ้ำใส่เห็ดกินอยู่ต่างประเทศปูน้อยๆผักหลายๆก็แซ่บคือเก่าค่ะว่าจะใส่บักม่วงเปรี้ยวลงไปนำเนาะจ้ะ โอ้ เฮ็ดกินอยู่ต่างประเทศ ก็พอได้หายหิวอยู่ค่ะ พอได้หายอยากอยู่นะจ๊ะยามคิดอยาก ขนาดไปเมืองไทยแท้ๆบ่ได้กินเด้อพี่น้องบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินดอกไปเมืองไทยก็ได้ มีแต่เวลาเที่ยว ใส่ละไข่มันใส่ละไข่ละมะนาว นะ ไปสุดจังหวะปูม้า เขาเลือกเอาเป็นเขาเลือกเอาตัวแม่มันก็ได้ไข่เนาะค่ะ เอาซีมก่อนเด้อซีมก่อนเด้อซีมบักม่วงก่อนเด้อ
เอาปูนำแน่
ซีมไข่นำบ่
สิเอาไข่นำ
อื้อหือ เลิศ มาจะกินยำปูม้านำกันจ้ะพี่น้อง ไผละมะนากินไปแล้วสะใจคักเพิ่นว่าแซ่บ ข้าวห้องก็กินกับข้าวเจ้า ถ้ายำดิบนี่สิ เนื้อสิหลายกว่าสุกจ้ะ เนื้อสิแน่นกว่าเฮ็ดสุกเนาะ ว่าปูมันอัดแข็งมาขาย น้ำก็สิหลายนิดจังหน่อย คันเฮ็ดสุกก็สิบ่แน่นปานใด ก็พอกินอยู่จ้ะ อยู่ไกลเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกคนเด้อค่ะ มาพี่น้องกินยำปูม้านำกันเนี่ย ยำปูม้าน้ำปลาร้า ใส่มะม่วง ไข่ตัวแม่ โดนๆ กินเทื่อก็พอหายอยากอยู่จ้ะพี่น้อง ปู สดนี่เนื้อแน่นดีๆ เด้ ดูดจนจะมัก